ามเข้ามาได้นะคะดิฉันหมอดูฌานทิพย์101ค่ะ ปกติดูดวงด้วยการอ่านลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ อย่างนี้นะคะนะ ค่าดู ได้ทั้งสดและออนไลน์ค่าดู300 500 บาทนะคะเนาะวันนี้ดูฟรีรีบเลยนะคะ คุณน้ำฟ้า คนไกลอังกฤษคิดแบบไหนกับเราวันนี้คะคนไกลที่อยู่อังกฤษคิดแบบไหนกับเรานะคะ คนไกลที่อังกฤษคิดแบบไหนกับเรานะคะ คนไกลอังกฤษก็มีเงินอยู่นะคะ แต่หวงหวงเงินค่ะหวงหวงเงินแล้วก็แอบเจ้าชู้นิดนึงนะคะเนาะคนไกลอังกฤษมีเงินนะคะ แต่ก็หวงหวงเงินนิดนึงแล้วก็มันจะเจ้าชู้มีหลายคนเขาคงเลือกค่ะเราก็ธรรมดาเราก็เลือกเหมือนกันเขาก็เลือกเหมือนกันนะคะนะเขาก็เลือกเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นคนมีตังค์แต่เขาหวงตังค์นิดนึงนะคะ คุณน้ำฟ้าค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ใครมีอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ คุณแม่คะ ลูกสาวที่เรียน ราชมงคลอนาคตลูกสาวจะเรียนจบ